มันจะเฮียแน่ทายแม่ลงเฟซ
สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ กินกาแฟเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศบ้านๆมีคุณพ่อ จักตอกนะครับจักตอกไว้ทานตะกร้านะครับเพื่อนๆ กาแฟร้อนๆนะครับ วันนี้มีแดดแรง บ่มีลม ใส่อะไรบ่นี่ ผิวมันบ่
พอแล้ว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  พอแล้ว ตอนได้ยังหอมห่อนนี่
บ่น้ำฮ้อนอยู่บ่ ฮะ น้ำฮ้อนเราอยู่บ่วะ
อ๋อแล้วพอ
บ่ว่าแม่ถอดโลก วันนี้แดดแรงนะครับเพื่อนๆดูคุณพ่อจักตอกกันนะครับ จักตอกไว้สามตะกร้า เจอน้องเหมียวไปดูน้องเหมียวกันต่อ ขึ้นบนต้นไม้แล้ว เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม <laughs> อู้แดดแรงมากเลย น้องเหมียวขึ้นไปทำไม อยู่บนข้างบนนู่น เหมียวเหมียวเอากาแฟเอา ตกตกไอ้ <laughs> ไปนู่นแล้ว แต่วันนี้แดดแรงครับเพื่อนๆแดดแรงมากเลย อืม แสงแดด ดูสวยไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆ นะสวยดี แสงแดดยามเช้านะครับ ก็ดูสวยดีไปอีกแบบ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆนะครับ
โอ้ยแล้วก็มาตรงหัวตา
อะไรนี่
ตา